สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็ได้ทำการตัดหญ้า เป็นการตัดแบบวนไป ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงบำรุงสวน เป็นการตัดแต่งสวนเพื่อที่จะให้ได้สวนที่มีความโล่งโปร่งและก็แลดูสวยงาม นอกจากนั้นก็ยังได้ประโยชน์อีกทางหนึ่ง นั่นก็คือพวกเศษวัชพืชต่างๆ ที่ได้ทำการตัดลงนั้น ก็จะเน่าเปื่อยและก็ย่อยสลายกลับกลายเป็นธาตุอาหาร ปรับปรุงบำรุงดินในสวน ซึ่งในการที่จะทำสวนให้แลดูสวยงามนั้น มันก็ต้องใช้ทั้งแรงกายและก็แรงใจ วันนี้ก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะสำหรับผู้ที่รักในการเกษตร รักในการทำสวน โดยเฉพาะการทำสวนในรูปแบบอินทรีย์ ซึ่งทางสวนเกษตรอินทรีย์วิถีชาวบ้านนั้น ก็ได้ถือปฏิบัติมา จึงเอามาฝากเอามานำเสนอ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ ที่สำคัญผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้าน ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งด้วยเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ทางผมจารย์แว่นจะได้เอามานำเสนอในคราวต่อไป คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ